สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ตะโกนหน่อยค่ะนั่งห่างกับคุณลุง <laughs> วันนี้จะพามา ดูวิธีใช้ฮิวมัสนะคะ เพราะว่าซื้อไปเยอะแล้ว FC นะซื้อไปเยอะมากๆ มีการสั่งเข้ามาออเดอร์เข้ามาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แพ็คไม่หวั่นไม่ไหวเลย ไปส่งแต่ละวันวันนี้ป้ากิ๊กกลับมาก็มานั่งแพ็คต่อ ก็เลยถ่ายคลิปค่ำหน่อยนะคะ ช่วงหลังนี้ก็จะลงเย็นๆหน่อยค่ะ แต่กลางวันแดดก็ร้อนจัดอากาศร้อนเนาะนั่งนี่ก็เหงื่อโซมเลย จะให้ดูข้างหลังนะคะ แตงกวาออกลูกเยอะเลยค่ะ แตงกวาในกล่องโฟมในลังโฟม เนี่ยอยากให้ FC ปลูกเห็นไหมคะ ไม่มีพื้นที่พื้นปูนนะคะ เอาลังโฟมมาตั้ง แทนที่จะไปนั่งซื้อแตงกวากิน บางทีป้ากิ๊กก็ขาดช่วงก็ต้องซื้อกินเหมือนกัน ด้วยความจำเป็น เพราะฉะนั้นต้องรีบปลูก แล้วก็เพาะเมล็ดไว้ต่อกันละ เนี่ยค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ ออกลูกแล้วอันนี้คุณลุงนั่งไกลหน่อยนะลูกเล็ก เดินมาดูหน่อยนะคะ แล้วลูกใหญ่ๆอยู่ข้างล่าง แม่ค้าขายน้ำส้มควันไม้ไปนั่งแพ็คแต่น้ำส้มควันไม้ตัวเองไม่ได้มาพ่น โดนตัวอะไรมาต่อยเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม นอนแอ่งแมงอยู่เนี่ย มีหลายลูกนะคะ ดกด้วยเห็นไหม แตงกวาทั้งนั้นเลยค่ะข้างล่างเนี่ย ห้อยตรงเตงอยู่เนี่ย ไล่ขึ้นมานะคะ ติดหมดเลยค่ะ นี่เป็นลูกเล็ก ๆ เป็นข้อเป็นข้อด้านนู้นก็มีนี่เห็นไหมคะเนี่ยคุณลุงส่องสิเนี่ย ตั้งอยู่นี่อีก2ลูก เริ่มติดแล้วค่ะ ติด
ล่าง
โอ้โหน่าชื่นใจนะ ตรงไหนคุณลุง
ล่าง ล่างล่าง
ล่างๆนู่นเหรอ
ไม่อยาก
อ๋อ ไม่ค่อยจะมีเวลามาดูเท่าไหร่นะ เพราะว่า นั่งกรอกแต่น้ำส้มควันไม้กับไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแพ็คปุ๋ยแพ็คอะไรวันๆ
เหลืองไปหมดเลยดอกมันเหลืองไปหมด
ช่วงนี้ยุ่ง เช้ามาก็นี่ค่ะพอผสม เช้ามาก็มานั่งผสม เพราะว่าเขาจะเป็นจากข้างล่างขึ้นมาเนาะหลังๆนี่เราก็ต้องมาแหวกข้างบนนี่มาผสมข้างบน ดูอันนี้กิ่งหักลงไปนะเขาดึงรั้งกันลงไปยอดลงป้ากิ๊กต้องมัดขึ้นไป ลังหนึ่งลังนี้มี4ต้นค่ะ ลังนู้นมี3ต้น รวมแล้วเป็น7ต้นก็ได้ประมาณนี้ ลูกเยอะนะป้ากิ๊กดูแล้วเยอะลูกเล็กๆนี่เยอะเลยค่ะกำลังจะโต อยากปลูกไหมคะ อยากปลูกก็เตรียมไว้นะคะ แล้วมีการสั่งออเดอร์ซื้อแต่ป้ากิ๊กบอกแล้วป้ากิ๊กไม่สั่งไม่ส่งกล่องโฟมลังโฟมนะคะ จะให้พวกปุ๋ยพวกอะไรไปก็แล้วกัน ทีนี้จะพามาใช้ปุ๋ยตัวโน้นนะคะ ค่อยๆถอยไปคุณลุง ถือกล้อง ตรงนี้ วันนี้จะพามาใช้ตัวนี้ ฮิวมัสไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยง เป็นปุ๋ยน้ำอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเอาไปปลูกผักในลังโฟม เอามาผสมน้ำแล้วเอาไปเลี้ยงผักอย่างเดียวใส่ได้ทุกอย่างค่ะ สุดยอดของเขาก็คือ เขามีโพแทสเซียมอยู่ในนี้เยอะ เยอะมากๆ แล้วก็ฟอสฟอรัสนี่ก็ชั้นหนึ่งเลย คืออย่างนี้ค่ะ ป้ากิ๊กไปคุยมา บอกว่า พริกเนี่ย ออกดอก หลุดร่วงไม่ติดเมล็ด เพราะอะไรเขาบอกว่า มันขาดแคลเซียม นะฟอสฟอรัสแคลเซียมอยู่ในนี้หมดเลย มันขาดแคลเซียมเอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เมื่อเช้าไปก็ถามอีก ทับทิมออกดอก แล้วก็ติดลูกเต็มไปหมดเลย แล้วทำไมมันร่วงลงไปมันติดอยู่ไม่กี่ลูก ไปจับนิดเดียวก็ร่วงหมดเลยนั่นแหละเขาขาดแคลเซียม เอาตัวนี้เลยฮิวมัสไปโรยรอบต้นเขา แล้วก็เอาน้ำฉีดเข้าไปเลยให้เขาได้กิน เขาขาดแคลเซียม มะเขือเทศติด ดอกหลุดร่วง ตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ ฮิวมัสอย่าลืมนะคะ เอาไปใช้เลยค่ะที่ซื้อไปเนี่ยผักอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าผักโทรมไม่งาม ให้เราใส่อย่างนี้เลยค่ะ โรยอย่างนี้เลย ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่อันตรายเพียงแต่ว่าเปลือง ใส่เยอะเปลือง ใส่แค่นี้รดน้ำตาม หรือว่าใครจะเอาแช่น้ำไว้อย่างนี้ นะคะ เอาแช่น้ำไว้อย่างนี้แล้วก็ตัก ไปรด อย่างนี้
ตักน้ำใสบอกว่า
ตักเอาใสๆนี่แหละแช่น้ำไว้
ให้ตกตะกอนก่อน
เขาตกตะกอนอยู่ข้างล่าง เรารดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือให้เขาได้กินเร็วขึ้น คือขี้เกียจเอามาใส่อย่างนี้ ก็เอาอย่างนี้ตักใส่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 ไปแล้วจบ เสร็จแล้วถ้าน้ำตัวนี้แห้งลงไป ยังมีตัวข้างล่าง นะคะฮิวมัสของเราเพื่อกี้ไม่อยากล้วงแล้วเดี๋ยวถุงมือเปียก ตกตะกอนอยู่ข้างล่างเยอะ พอใช้น้ำตัวนี้แห้งลงไป เติมน้ำอีกจนเต็ม สามารถที่จะเติมใช้ไปเรื่อยๆ จนตัวเนี้ยละลายจนหมด ใช้ไปจนหมด จนติดก้น เราก็เอามาเติมใหม่นะคะ ผักก็จะงามสดชื่นอย่างเงี้ย
ส่วนผสมบอกก็ด้วย
ส่วนผสมไม่ต้องเลยถามมาแล้ว เขาบอกว่านอกจากว่าเราจะเอาไปเลี้ยงในลังโฟมป้ากิ๊กสอนไปแล้วเดี๋ยวจะพาทำอีก ครึ่งกิโลใส่น้ำ10 ลิตรนะคะ ครึ่งกิโลใส่น้ำ10 ลิตร แล้วเอาไปเลี้ยงผักในลังโฟม พร้อมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงที่ป้ากิ๊กบอกว่า10 ลิตรใส่ไป2 ช้อนโต๊ะ ไปถามผู้รู้นะที่เป็นอาจารย์ บอกว่า ใส่มากกว่านั้นก็ได้ป้า แต่มันเปลือง มันเปลือง <laughs> แล้วตัวนี้นะคะ เราผสมไว้ห้ามเอาที่ขุ่นๆไปใส่ในลังโฟม เพราะว่า ตะกอนไปจับรากผักจะทำให้ผัก ไม่เจริญเติบโตแล้วผักรากเขาเนี่ยจะดูดอาหารไม่ได้ ปลายรากเขา เพราะฉะนั้นให้เอาน้ำใสนี่ใส่อย่างเดียว อันนี้พูดไปแล้วเนาะก็เอาไปรดลองดูนะคะ
สรุปแล้วตกตะกอนแล้วก็รินออกมาเลยใช่ไหม
รินเอาใสๆนี่อย่างเดียวรินไปเก็บไว้แต่อันนี้ยังไม่ได้ริน ทีนี้เติมได้ตลอดนะคะ เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าน้ำแห้งให้เอามาเติมลงไปได้ตลอดใส่ลงไปน้ำใสๆเขาเนี่ยเดี๋ยวป้ากิ๊กจะรินออกไว้ เนี่ยอย่างเงี้ย เติมได้ตลอด นะคะไม่อันตรายมากน้อยแค่ไหนที่ถ้าเราผสมไว้อย่างนี้แล้วใส่เข้าไปได้ผักก็จะงามสดชื่นสาเหตุที่ผักเหี่ยว นะคะผักเหี่ยวเฉา ก็คือในลังโฟมในน้ำเขาร้อนจัด แต่ตัวเนี้ยน้ำจากฮิวมัสเอาใส่เข้าไปจะทำให้น้ำในนี้เย็นด้วยค่ะผักก็จะสดชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ก็ใช้ได้หลากหลายแล้วก็ ถ้าผัก ที่ยังไม่ได้ปลูก อยากจะปลูกในกระถางในดินให้เอา ตัวฮิวมัสไปรองก้นหลุมรองก้นกระถางก่อนปลูกนะคะตักเอาไปรองในก้นแหวกไว้แล้วก็อันเนี้ยเอาไปรองก้นหลุมข้างล่างแล้วก็เราก็ปิดดินแล้วค่อยปลูกผักดินก็เหมือนกันค่ะขุดหลุมปลูกแล้วเอาตัวนี้ไปรองก้นหลุม จะใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวนิดๆหน่อยๆผสมด้วยก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ดีมากสุดยอดทั้งงามนะคะให้ผลผลิตดีพริกไม่ออกดอกติดดอกติดผลหลุดร่วง มะเขือพริกมะเขือถั่วฝักยาวต่างๆ ให้เอาไปใส่เลยนะคะถ้าใครปลูกในดินแต่
บอกแล้วก็ดินทับบอกเขา
เอาดินทับอีกทีหนึ่งแต่ป้ากิ๊กปลูกในน้ำคุณลุงค่อยๆหันไปมองข้างหลัง อันนี้คือถั่วฝักยาวป้ากิ๊กปลูกในน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่ปลูกในน้ำยังไม่ออกดอก แล้วก็เด็ดยอดไปแล้วเด็ดทุกยอดก็จะมีแขนงขึ้นมาเห็นไหมคะแขนงก็จะออกตรงซอกใบ ยาวเฟื้อยเลย เนี่ยออกตามซอกใบอันนี้เขากำลังจะแตก เด็ดช้าไปหน่อย จะแตกข้างล่างก่อนนะคะเนี่ยเห็นไหม แขนงเขาเนี่ยเราก็จะออกตามซอกใบอย่างเงี้ย ถ้าเด็ดยอดก็จะได้ตรงนี้เยอะได้แขนงเยอะถ้าไม่เด็ดยอดก็คือ ไม่มีแขนงก็จะได้ฝักน้อย นะคะ ดูน้ำเห็นไหมอันนี้ก็ต้องเอามาเติมอีกแล้วเนี่ยน้ำเริ่มจะแห้งแล้วเพราะว่าอากาศร้อนจัด อันนี้คือถั่วฝักยาว รอดูฝักเขานะคะ ถึงเวลาเก็บผลผลิตแล้วค่อยดูแล้วก็อย่าลืมถ้าปลูกแบบนี้ นะถ้า เป็นไปได้ป้ากิ๊กอยากให้ใช้ร่วมกับปุ๋ย A ปุ๋ย B ถ้าประเภทเนี้ยนะคะ ไม่อันตรายใส่นิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ตามใจแต่จะช้าหน่อยผลผลิตก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผักธรรมดาที่ไม่ใช่ผักกินผลนะ เป็นพวกสลัดผักกาดอะไรประเภทนี้จะเลี้ยงด้วยฮิวมัสกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ก็ตามใจคนปลูกคนเลี้ยงนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พาดูการใช้ปุ๋ย มาดูการใช้ปุ๋ยใช้ฮิวมัส ว่าทำอะไรได้บ้าง แต่ก็ยังมีกว่ามากกว่านี้อีกเยอะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆติดตามคลิปป้ากิ๊กกันแล้วกันเอาอย่าลืมนะคะ สินค้านู่นค่ะ สินค้า เดี๋ยวจะแนะนำสักหน่อยว่าใบเนี้ยป้ากิ๊กจะเอาให้ดู คือถามมาบางทีก็ไม่ค่อยจะได้ตอบ บางทีก็ตอบช้าแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็แล้วกันนะคะ นะป้ากิ๊กเขียนไว้ในนี้หมดแล้ว เอาเบอร์โทรก็ลืมใส่อีกรีบมาก
พูด
0613019287 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยกแล้วก็จะใส่เบอร์โทรข้างล่าง
เบอร์ไลน์เหรอครับ
เบอร์ไลน์นั่นแหละค่ะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรอันเดียวกันนะคะ 0613019287 ถ้าผู้สูงอายุเข้าไลน์ไม่เป็น ถ้ามีไลน์อยู่ในมือแล้ว โทรมาหาป้ากิ๊ก แล้วก็บอกเบอร์ป้ากิ๊ก เดี๋ยวป้ากิ๊กจะ add ไลน์ไปให้นะคะ รับเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถที่จะโทรติดต่อได้แชทได้คุยได้ตลอดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้กันแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ